เมื่อมันก็ไปเนี่ยน้องมันหู้มันเคยไปกันแล้วกับปอน้อง มันก็เป็นห่วงอยู่หั่นน่ะดู อะหยังติ่มทำให้อีตึงมีแต่นะมอนนี่นะห่วงกูยังอีน้องกำลังอันเว็บกุ้งหั่น เออน้ำจิ้ม กินแล้วยังมาเจ้ากุ้งที่อันน้องลวกมา ล้ำก่อ น้องเขาเนี่ยกุ้งแจ่น้ำปลาสดอย่าลากลวกซุกคือแม่อย่า ฮะ เออน้องกำลังอันอันนี้กุ้งเผาอยู่เดียวไปฮื้อไปเนอะกำลังเว็บนี่กำลังเปิดพอ ลูกเอาฮื้อหลายวันอันวันแล้ว เราใส่ตู้เย็นกำลังเนี่ยน้องกำลังเว็บอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวมอนเอาไปเนอะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวน้องเอาไปฮื้อก็ได้น้องเว็บอยู่ อืมแล้วมอนไปเอวหาอุ้ยแก้วมากะ อ๋อเนี่ยเปิดประตูไว้ฮะแน่น่ะแมวเข้าก็นั่นบ้าน ลืมล็อกนะฮะ
เปิดเหรอ
เปิด
เปิดว่ะ
เปิดก้าเนี่ยมันจะปิดแล้วแล้วก็ปิดมุงลวดอยู่นะก็น้องก็พอหายแม่บ้านปุ้นน่ะ <laughs> ลืมนะนี่แหละ แน่ เออหมาก็รู้จะเข้าเนาะ เดี๋ยวน้องเอาไปเฮือนะน้องเว็บอยู่ กุ้งเผา ตัวใหญ่ <laughs> ก็ว่ามอนไปไหนวะน้องกำลังพอหาแม่น้องจะเอิ้นแม่อีกอะ หันก็ลืมก่อนนั่น ลืม <laughs> ลืม เออรีบไปละ <laughs> ลืมแต่นะมอนน่ะลืมมันแต่ก็ปิดมุงลวดอยู่มันเข้าอยู่แม่ เดี๋ยวน้องเอาอันกุ้งสุกแล้วน้องอุ่นห้อนนะจะไปฮื้อร้อนเลยอุ่นเรียบร้อยเดี๋ยวไปให้มอนนะคะบอกที่เมื่อคืนยังเหลืออีกสองตัววันนั้นมอนบอกนะคะกุ้งลวกนะคะแอดย่าทำกุ้งแช่น้ำปลากันแต่มาให้มอนก็ลวกมานะจ๊ะ เอฟ ซี นี่ร้อนมากเลยนะคะ นะคะมอนบอกว่าเหลือสองตัวเดี๋ยวจะกินวันนั้นนี่ นี่นะคะ อืมตัวใหญ่เลยนะจ๊ะ นี่ กุ้งกุ้งกุ้ง โอ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยใส่กล่องแต่ใส่ตู้เย็นนะคะเนาะ ใส่กล่องโฟมมีหอยมีปลาหมึกนะคะ อันลูกไลน์บอกแม่มาเอามาเอาแม่มากินด้วยกันนะคะแอดยาก็บอกลูกว่าเอาแม่อยู่ที่เมืองน่านนะคะ มาอีกวันลูกใส่ตู้ไว้ให้นางก็เอามานางเพิ่งมาแกะดูนะคะ แต่หอยกินหอยหวานหอยแครงแล้วก็ปลาหมึกลูกปลาหมึกย่างนะคะ นี่แหละไม่ให้อ้วนได้ยังไงทุกวันนี้นะไม่อยู่ทะเลก็เหมือนอยู่ทะเล ของในตู้เย็นในถังแช่เย็นลูกจะซื้อมาไว้ตลอด เดี๋ยวนี้ในบ่อเราก็ยังมีกุ้งนี้นะคะลูกซื้อมาเลี้ยงเห็นหนวดใหญ่ๆละเดี๋ยวนี้กุ้งไม่นี่ไม่รู้ว่ากุ้งแม่น้ำหรือกุ้งทะเลเพราะว่าเชียงรายก็เลี้ยงกุ้งนะคะเนาะ เลี้ยงกุ้งนะคะ ที่อำเภอเทิงนะคะบ่อกุ้งลุงแปะวันนั้นก็ไปกินกันวันเกิดลูกชายคนเล็กนะคะ ไปกินบ่อกุ้งลุงแปะนี่แหละนะไปบ่อยนะคะ นี่เดี๋ยวแบ่งไปให้แม่